จากความเดิมตอนที่แล้วนะครับ เรากำลังจะมาแวะที่เสม็ดนางชีบูทีคก็จอดรถไว้ด้านล่างแล้วก็ต่อรถ2แถวขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นชั้นสำหรับร้านอาหารนะครับ มันก็จะมีจุดให้เรายืนถ่ายรูป แล้วก็ถ่ายรูปกันอยู่สักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็เข้ามาที่ห้องอาหาร ห้องอาหารมีแอร์เย็นด้วยนะฮะ แล้วก็อาหารมีให้เลือกหลายอย่าง อย่างเช่นไข่เจียวปูนี่ก็ปูเน้นๆเลยนะฮะ แล้วก็มีอาหารอีกหลายอย่างให้เลือก อย่างเช่น แกงกะทิอันเนี้ยจำชื่อไม่ได้แต่อร่อยนะฮะ แล้วก็มีเมี่ยงปลารวมไปถึงยำเสม็ดนางชีด้วยก็คือเป็นยำซีฟู้ดแล้วก็มีส้มโอ หลังจากทานเสร็จเนี่ยเราก็เดินต่อขึ้นไปด้านบนนะครับ จะใช้เวลาพอสมควรนะ มันค่อนข้างสูงจะเป็นโซนของคาเฟ่ บนคาเฟ่เนี่ยก็จะเป็นวิวมุมกว้างนะครับ ซึ่งคนค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าเราสามารถเลือกได้ตั้งแต่ตอนแรกถ้าเราไม่ได้แวะร้านอาหารนะครับ เราสามารถนั่งรถสองแถวขึ้นมาบริเวณนี้ได้เลยนะครับ ก็เป็นจุดที่คนจะขึ้นมาถ่ายรูปชมวิวกันบริเวณนี้ ตรงนี้คนค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ช่วงที่มาเนี่ยก็คือประมาณเที่ยงบ่ายโมง อากาศค่อนข้างร้อน แต่ว่ามันก็มีจุดโซนต่างๆที่เขาจัดไว้ให้เราถ่ายรูปอย่างดีเลยนะฮะ นอกจากร้านอาหารคาเฟ่แล้วที่เสม็ดนางชีบูทีคเนี่ยยังมีห้องพักด้วยนะฮะ ถ้าใครมีโอกาสก็ลองมาพักดูนะครับ วิวช่วงพระอาทิตย์ขึ้นเนี่ยถือว่าสวยมากๆเลย เรียบร้อยจากคาเฟ่เสร็จแล้วนะครับ เราก็เดินลงมานิดนึงนะฮะ มันก็จะมีจุดรอรับส่งอยู่นะฮะ ก็จะเป็นรถสองแถวที่จะพาเราลงไปด้านล่างนะครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ลงมาจากจุดชมวิวเสม็ดนางชีแล้ว ซึ่งที่นี่นะคะ คืออาหารก็อร่อยนะคะ มีพื้นที่ให้เรากินข้าวด้วย แล้วก็คาเฟ่นะคะ จะอยู่ชั้นบนสุด ถ้าใครไม่ทานข้าวนะคะ ก็ขึ้นไปบนคาเฟ่ก็ได้ คาเฟ่เนี่ยจะเป็นจุดที่คนชอบถ่ายรูปมากที่สุดนะคะ แล้วก็ยังไงก็โซนร้านอาหารก็คืออาหารดีบริการดี แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยค่ะ จุดชมวิวก็สวยเหมือนกัน ยังไงถ้ามาพังงาลองแวะมาได้นะคะ แต่ว่าตอนกลางวันอาจจะร้อนนิดนึง เดี๋ยวเราจะไปภูเก็ตต่อค่ะ
ขับรถจากพังงามาถึงภูเก็ต คืนนี้เราจะมาพักกันที่ The Bay at Cape Yamu Villa นะครับ ก็คือจะเป็นบ้านพักทั้งหลังเลย แล้วก็จะมีห้องนอนหลาย ๆ ห้อง มีห้องครัว ห้องรับแขก แล้วก็มีสระว่ายน้ำด้วย ก่อนอื่นเดี๋ยวเราพาไปดูก่อนว่าข้างในเป็นยังไงบ้างนะครับ
มีที่จอดรถแล้วก็นี่เลิศมากค่ะ เฮ้ยดีดีนะคะ บรรยากาศค่ะ โอ้โห The best อ่ะ ดูสิคะเห็นวิว นี่แล้วนี่คือเป็นโซนที่นั่งกินข้าวนะคะ แล้วก็มีห้องครัวด้วยเปิดยังไงเนาะ
นี่เป็นห้องอาหาร
ห้องอาหารบรรยากาศยามเย็น
ฝั่งนี้จะมีหนึ่งห้องนอนค่ะ
อ๋อมีอีกหนึ่งห้องนอนโอเค
แล้วฝั่งนู้นสามห้องนอน
อ๋อแล้วก็ด้านนู้น3ห้องนอนนะคะ นี่ตรงนี้ก็เป็นโซน living room แล้วก็ขึ้นไปนะคะเป็น ห้องพักเหมือนกันมีห้องนอนข้างล่างแล้วก็มีห้องนอนชั้นบนด้วยนะคะขึ้นไปเลยไหมคะ สวัสดีค่ะ สวยงามมาก นี่ เห็นวิวยามู แล้วก็มีห้องน้ำในตัวทุกห้องนะคะ ห้องนี้ค่ะ ถึงแม้จะไม่ได้วิวแต่อันนี้ก็คือวิวดีมีอ่างอาบน้ำตรงนี้ด้วย เลิศนะคะ โอเค เราจะกลับไปข้างล่างค่ะ สวัสดีจ้า ห้องนี้เลิศนะคะเป็นห้อง master ห้องใหญ่ เตียงนอนก็จะอย่างนี้เหมือนกัน นะคะ แต่ก็ห้องอาบน้ำ นะคะโล่งแจ้ง เหมาะกับ spring friend อย่างพวกเรามาก
แล้วก็บริเวณด้านหน้านะครับก็จะเป็นสระว่ายน้ำนะครับก็สามารถมองเห็นวิวทะเลได้อย่างชัดเจนเลยนะฮะเดี๋ยวรอให้แดดมันร่มสักนิดนึงเดี๋ยวเราจะมาว่ายน้ำเล่นกันนะครับ ช่วงเย็นบรรยากาศดีมากๆนะครับใครอยากจะนอนพักผ่อนทำกิจกรรมตามอัธยาศัยก็ทำได้เลยนะฮะแล้วก็มาว่ายน้ำเล่นกันมาดูพระอาทิตย์ตกคือมุมพระอาทิตย์ตกที่นี่ก็คือสวยจริงๆนะครับพระอาทิตย์ก็จะค่อยๆลับขอบฟ้าไปด้านขวามือนั่นเอง หลังจากดูพระอาทิตย์ตกเรียบร้อยแล้วเราก็ไปอาบน้ำแล้วก็เตรียมมากินข้าวเย็นกันนะครับ
ค่ะนี่ก็คือมื้อเย็นของเราที่วิลล่านะคะ The Bay at Yamu นะคะ ซึ่งที่นี่ก็จะมีเครื่องครัวครบครัน เรานะคะก็สั่ง Grab ออกมาจากข้างนอก หรือถ้าใครชอบทำอาหารก็ซื้อมาประกอบอาหารเองก็ได้นะคะ เตาอบทุกอย่างมีครบนะคะ และนี่ก็คือ อาหารที่เราสั่งเข้ามานะคะ จากร้านแซ่บอีร่อยนะแล้วกด Grab ได้ค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ ซึ่งเช้าวันนี้นะคะก็บรรยากาศแบบนี้เลยค่ะ สงบสงบมีเสียงนกร้องด้วยนะคะ แล้วก็แสงแดดกำลังจะส่องมากระทบน้ำฝั่งนี้ ส่วนพี่แม่บ้านนะคะ เรานัดเขาไว้อาหารเช้าประมาณ 7:30 นะคะ พี่เขาก็มาเตรียมให้ตั้งแต่ 6:30 เลยค่ะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วพร้อมทานได้ค่ะ
อาหารเช้าเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะว่าจะรับประทานอะไร วันนี้เราทานเป็นข้าวต้มทะเลนะครับ ก็คือจะมีแม่บ้านเตรียมไว้แล้วก็แค่สั่งเขาไว้ล่วงหน้านั่นเองนะครับ กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเก็บของแล้วก็กลับไปที่สนามบิน เพราะว่าจากเคปยามูเนี่ยไปสนามบินเดินทางไม่ไกลมากนะครับ แล้วยังไงพบกันใหม่กับลุงม้าหาเรื่องในคลิปถัดๆไปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ลุงม้าด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ